ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมปราบผีเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Ghostbane ครับผม วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ มีคุณยายสปีดครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าหลาน
ยายสปีดมาไกลเจอนะ แล้วก็อันนี้เป็นสุภาพสตรีจากประเทศสหรัฐอเมริกาชื่ออะไรจ๊ะ
เออดิฉันเป็นคุณป้าข้างบ้านค่ะ
ป้าข้างบ้านนะขี้เสือกใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ
คนหนึ่งคือ
อะไร
เอาแล้ว
อ่ะ
วะเนี่ย
ไม่แนะนำผมบ้าง
นี่นี่ นี่คือคำถามกูกูถามมึงอยู่
ผมเป็นเจ้าของที่นี่ครับ
โอ้โห
เฮ้ย
โอเคไปต่อเลยอ่ะ นี่คือเกมปราบผีนะ
<laughs> อุตส่าห์แต่งแต่งตัวให้ดูดี
เกมปราบผีชื่อ Ghostbane นะครับ มันเพิ่งออกมาไม่นานแล้วก็คือมีความคล้าย Phasmophobia มากๆ แต่ว่าภาพอ่ะมันแบบมันไป gen ต่อไปแล้ว ก็เลยอยากลองดูว่า เฮ้ย วันนี้มันจะเป็นไงนะครับ การแต่งตัวในเกมก็เหี้ยมากเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นให้อิสระ
โอ้พ่อหนุ่มหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้แน่นอนผมแก้ผ้าอยู่ป้า
เซ็กซี่มากเลยเนี่ย
ถ้าคืนนี้ล่าผีเสร็จเรามาล่า
<laughs>
เอาด่านไหนครับ มีสามด่านที่เล่นได้ คือมันมีห้าด่านแต่ว่าอีกสองด่านต้องถึงเลเวลถึงก่อน เพราะฉะนั้นเรามีมีบ้านมีแมนชั่นแล้วก็มีคฤหาสน์เอาอันไหน
พี่ฟิวหันหลังมาดิ
บ้านไหมเล็กๆก่อน
มา
ป้าก็ชอบความหรูหราด้วยดิป้าป้าอยากไปคฤหาสน์แต่มันจะใหญ่ไปปะ
เออไป
เอาเล็กๆก่อนไหม
ถ้าไป modern house ก่อน โอเคจบ
โอเค
อ่ะ แล้วความยากมีระดับ
อืม
amateur intermediate professional amateur เนาะ
ระดับเราแล้วนะมันก็ต้อง
professional
ง่ายสุด
ผมว่า ผมว่าเราเอาแบบที่มันเขาเรียกว่าอะไรได้เห็นผีด้วยดีกว่า สัก intermediate เรามาดูดีกว่ามันน่ากลัวหรือว่าน่า refund กันแน่ ผมเสียเวลา tutorial เกมนี้ไปครึ่งชั่วโมงนะ เราเหลือเวลาเล่นไม่นานแล้วครับ ผมอธิบายคนดูก่อน คือเกมนี้มันเหมือนคล้ายๆ Phasmo เลย มันจะมีหน้าจอตรงนี้เอาไว้ดูสภาพ sanity ของเราสติของเรา ถ้ายิ่งต่ำก็ยิ่งอันตรายประมาณนั้น อันดับแรกเขาบอกว่าตอบผีให้ถูก
ใช่เลย
หาแมวให้เจอด้วยจับแมวให้ได้ด้วย คืออะไรวะแมว เอาแมวมาใส่รถประมาณนั้นอ่ะแต่
แมว
แล้วเราจะ
หลักๆอ่ะ
ก็เห็นมีแมววิ่งนะตอนตอนที่เข้าไปตรงล็อบบี้อะ
ใช้อาวุธอะไรกันบ้าง
ใช่
เห็นมีแมววิ่งอยู่ตัวหนึ่ง
หลายคนงงว่าแมวคืออะไร เดี๋ยวเราไปหากัน มันจะมีแมวที่มีชีวิตอยู่ด้วยนะครับ
นี่ไงพี่แมว
เออ แต่เกมนี้คืออุปกรณ์ทั้งหลายทั้งปวงอ่ะคล้าย Phasmo มาก ก็คือมันจะมีเทอร์โมมิเตอร์ ไฟฉาย thermo มี
ยู วี อี เอ็ม เอฟ
อี เอ็ม เอฟนี่
กล้อง
นี่ อี เอ็ม เอฟ หน้าตาแบบนี้วูดูอะไรเงี้ย คล้ายๆกันเลย หนังสือก็ให้ผีเขียนอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่เอา thermo ไป นี่อะไรวะ อ๋อ นี่อันนี้ดูร่องรอยกัมมันตภาพรังสี อ่ะพี่เอาหนังสือไป เอาไปคนละอย่างอ่ะ ถือพอดีอ่ะไป เอาไปให้หมดนั่นน่ะไป ตามมาทุกคนหมออ๋อมันต้องเปิดฟิวไง
เอากระดาษไปแล้วกัน
คือเกมนี้ต้องเปิดคัทเอาท์นอกบ้านก่อนทุกคน
อ๋อโอเค
หาหาคัทเอาท์หาคัทเอาท์นอกบ้านก่อน
ได้เลยครับ
แล้วเวลาเปิดไฟค่อยๆเปิดทีละดวงเด้อ เดี๋ยวแตกหมด กูว่ามันอยู่ในบ้านปะ
เออ
หรือยังไง
น่าจะใช่ครับ
อาจจะต้องเข้าบ้านใครมีไฟฉาย
มันไม่มีแผนที่เหรอแผนที่บ้านเนาะถ้าเป็น Phasmo ต้องมีแผนที่
คนที่มีไฟฉายอ่ะ
เออใครมีไฟฉายเข้าไปเลยเข้าไปคนเดียวเลย
อย่างมืดเลย หาหาคัทเอาท์ให้เจออาจจะห้องใต้ดินอะไรอย่างงี้ป่ะ มีทางลงห้องใต้ดินไหม
พี่มาร์ทอยู่เลย
กำลัง เดินหาอยู่
ไปด้วยพี่มาร์ท
เดี๋ยวพี่ช่วยหา
อยู่ไหนอะ
อุ้ยบ้านใหญ่มากอะเนี่ยขนาดบ้านหลังเล็กนะ
นี่ห้องน้ำ
ฟิลอยู่หลังพี่มาร์ทนี่มี
อ่า
ในโรงรถมั้งผมว่านี่ไงผมเปิดละ
ซัน
เปิดไฟได้เลย
เปิดเลย
เปิดห้องใหญ่ก่อน ห้องที่
อย่าใช้ไฟเปิดเกินใช่ไหมครับ
เอออย่าใช้ไฟเปินเออ
อย่าใช้ไฟเกินนะ
อันนี้นี่เอาเอาทีละห้องทุกคน เอาห้องเนี้ยเช็คให้หมดก่อน
อยู่ไหนอะ
นี่นี่อยู่ห้องที่เปิดไฟอ่ะ
อ๋อ
เปิดเปิดประมาณสองห้องติดดีกว่า
นี่เปิดแล้วเหรอ
สองห้องใกล้ๆกัน นี่อ่ะเนี่ยประมาณนี้อ่ะเช็คก่อน
ได้
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ฮะเสียงอะไรอ่ะ
คุณ
กดถ่ายคลิปเหรอ
หือ
คุณ record เจออะไรหรือเปล่า ผีฮะ
ฟิลถือ thermo อยู่สิบเก้าองศา
สิบเก้าเหรอ คุณต้องหาจุดที่มันสิบ ถ้าสิบคือมีผีแล้วคุณยืนรอให้มันลบศูนย์หรือไม่ก็บวกสามสิบ เดี๋ยวพี่ทิ้งหนังสือไว้แถว แถวตรงที่คุณเจออุณหภูมิสิบอะไปเร็วไปเดินหา คุณอะเป็นคนสำคัญในบทบาทนี้นะคุณรู้ป่ะ
นี่
แล้วฟิลเอ้ย
อุณหภูมิเนี่ย จะเปิดไฟก็ก็ปิดไฟห้องนึงก่อนนะ
อ่ะ
อืม
เอาเอามันโยนยังไงวะเนี่ย
กดตัวจีพี่
G มากด G เนี่ยผลของการไม่
อ่ะ
tutorial อะไรอะ
เอาไฟฉายไป
ให้พี่เหรอ
ว่าผมมีกล้อง
อ๋อ
คาเมล่าในการดูไอ้นี่อยู่แล้ว
thermo อะ thermo คนที่ถือ thermo อะ
อัวถือ thermo อยู่
หรือหาห้องสิบองศาเร็ว
หรือ
ต้องรื้อห้องเลยเหรอ
อัวอัวหรือห้องสิบองศาอยู่ไหนวะ
อุ้ยโหตกใจพี่ฟิวเนี่ย ไม่เจอรอยนิ้วมือเลย
พี่เดินหาอี
หรือว่ามันยัง
เอ็ม เอฟ ไม่มีนะ
ยังเร็วไปมันอาจจะต้องใช้เวลาอะไรมากกว่านี้ป่ะ
ใครถือวอลลองคุยกับแม่งดูดิ
เออ
ไม่ได้ถือครับ
ลองฮัลโหลสวัสดีครับมันหน่อย
ออกจากห้องนั้นปิดไฟมาห้องนอนอ่ะ
มีชั้นสองด้วยว้าว
ปิดแล้ว
เดินปิดไล่มันเลยจะได้ประหยัดไฟ
นี่บ้านหลังเล็กจริงเหรอเนี่ย
มันมีชั้นสองปะเนี่ยทำไมมันไม่มีตรงไหนที่แบบว่า
มีชั้นสองพี่ผมอยู่ชั้นสอง
ขึ้นตรงไหนอ่ะเดินหลงพี่หลงปัก
<laughs> ผมก็บอกไม่ถูก
พี่หลง
เฮ้ยโอ้ยเสียงเสียงเสียง
มามาหน้าบ้านพี่หน้าบ้านหน้าบ้านอยู่ตรงทางเข้าหน้าบ้านเลย
อ๋อ
มีเสียงกระแทก
อุ้ยไอ้ฮีโอ
อะไรอะไร พูด
ห้องผมไฟดับ
ลงมาสิ
ห้องผมจริงๆเลยเนี่ยในชีวิต
มันไปถึงมันไปถึงบ้านมึงแล้วพัก
<laughs> ชีวิตจริงเนี่ยแป๊บนึงนะ
คุณขึ้นชั้นสองกัน
เออ
ขึ้นตรงไหนอ่ะ
เออผมได้ยินเสียงแห่เมื่อกี้
เสียงแห่ครับ
แฮะ
มันมันมันแห่
เออ
เฮ้ย
แบบแห่แหบหรือแห่เปียก
มีใครเคาะประตูอ่ะ
แห่ แห่แห้งแห่แห้ง
มันแห้งหยาบหรือแห้งกร้านคุณชั้นสองคุณ
อุ้ย พี่ฟิว
ฮะ
ขึ้นขึ้นมาชั้นสองหน่อยห้องนี้พี่ฟิวชอบแน่
เปิดไฟได้นะ เปิดบ้างเถอะ
มันมีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยอะ
พี่ชอบตุ๊กตามาก
เนี่ยห้องเนี้ย
ผมถืออี เอ็ม เอฟ รอแล้วเนี่ย
เดินเช็คทุกห้อง
อู้อู้อู้
เจอเหรอพี่
เฮ้ย มีเสียงคุณ
ผมกลัวตุ๊กตา
อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ
โอ้โอ้ภาพสั่นภาพสั่น
สี่
แปดสิบเจ็ดสิบหก
เฮ้ยเรามาแอบเฮ้ยแอบในนี้ได้แอบในนี้ได้เข้ามาในตู้แล้วทุกคน
สิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดอุ้ยห้องนี้อุณหภูมิลดเรื่อยๆเลยอะสิบเก้า
พี่ฟิวมาเร็วพี่ฟิว
แปดเจ็ดหกห้า
มันล่าเหรอ
ปิดตู้
อุ้ยโดนโดนโดนเอ้าเฮียโดนอะไรวะเอ้า
พี่ฟิวเข้ามา
ไอ้เฮียผีวีนอมผลักกูเอ้า
ตายเลยเหรอ
ห้องเนี้ย
กูตายเฉย
พี่ฟิวมันยังไม่เลิกล่ามันยังไม่เลิกล่า
ห้องนี้ต่ำมากเลยเมื่อกี้เนี้ยลงถึงหกเลยนะ
น่าจะห้องนี้แหละ
คุณผีลงไปข้างล่างแล้ว ประตูล็อกคุณ
สิบสามสิบสอง
ล็อกจริง
อะไรอ่ะ มี
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละเอาวูดูมาทำอะไรอ่ะ
เออมีรอยนิ้วมือ
อัน
ไหน ผม
ใส่
มีรอยนิ้วมือ
ถือไฟผมยังมองไม่เห็นเลยวะ
นี่
ใส่ใส่หลักฐานด้วยทุกคน
Thermo Thermo ต่ำกว่าสิบครับก็คือเป็น
พี่มันเห็นผ่านกล้องเหรอ
freezing ป่ะหรือ
ไม่ก็อินฟราเรดแกไง
ผมไม่เห็นเลยอะอยู่ตรงไหนอะ
โอ้พี่ต้องเก็บนกก่อนเนี่ย
อยู่หลังประตูนี่ไงเนี่ย
ไม่เห็นจริงๆ What the fuck
เนี่ยเนี่ย
ไม่เห็นผมไม่เห็นไม่มีเลย
คุณคุณอุณหภูมิต่ำกว่าสิบเป็น freezing ป่ะ
ไม่ครับ
ของกองเต็มห้องเลยอะไรเนี่ย
โอ้ยพี่กลับมาได้แล้วเกือบหลับแต่กลับมาได้ต้อง
พี่นัทตาย
เมื่อกี้พี่มาร์คบอกว่ามีรอยนิ้วมือใช่ป่ะ
มีรอยนิ้วมือใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวใส่กัน
เนี่ยฟิ
มันอยู่ตรงไหนนะรอยนิ้วมือ
อยู่ตรงเนี้ยอยู่หลังหลังประตูเนี่ยต้องเอาอินฟราเรดมาฉาย
เอาเอาไฟฉายไปดูไหมพี่ไฟไฟฉายอยู่นี่อินฟราเรด
เฮ้ยมีเสียง
เขียนนะ
ใช่นี่วูดู
มันมันวาดรูปมันวาดรูป
วูดูวิ่งนะ
มันวาดรูปด้วยพี่
กูดูวิ่งใช่ไหมใช่ของฟิวก็วิ่งไปไหนเราไม่รู้ฟิว
สมุดสมุด
อยู่ข้างล่างพี่เจอมันอยู่วูดูวิ่งแล้วก็
วางไว้
สมุดวาด อี เอ็ม เอฟ มีรอยนิ้วมือ
กูดูวิ่ง
โน้ตบุ๊กรอยนิ้วมือนี่อะไรนะ
finger
เห็นรอยนิ้วมือปะ
เอ่อ ultraviolet พี่โน้ตบุ๊ก yes
อัลตราไวโอเลตแล้วก็ฟรี freezing cold ไม่นะ อี เอ็ม เอฟ ไม่ถึงห้าดิมันสี่อะดิ
ฟิวเห็นมันรอยนิ้วมือไหม
ฮะพี่มาร์คบอกพี่มาร์คเห็นเราไม่ใช่เหรอถ้าเห็น
มันหนาวใช่ไหมสรุป
เนี่ย
เราก็ใช่แล้ว
มันหนาวเหรอมันถ้าหนาว
ทุกคนใช้เครื่องเครื่องรังสีพี่ลองตรวจดูดิถ้ามันแดงอ่ะคือ radiation
เห็นปะ
ไม่เห็นนะพี่มาร์คฟิวไม่เห็น
จริงเหรอ
อืม
ผมดูก่อน
ทำไมพี่เห็นวะ
อยู่ไหนกันวะ
ผมก็ไม่เห็นนะ
อืม
เฮ้ยมันมีแดงแดงพี่นัทในห้องห้องตุ๊กตา
เอ้า
ถ้ามีแดงๆก็
กูดูวิ่งมาก
radiation ใส่ radiation เลย
ใช่อุ้ยอะไรวะ
แต่ละคนมันเห็นไม่
เอเดีย
ได้คำตอบแล้วได้คำตอบแล้ว
เหมือนกันเหรอ
please Amos
เออนี่ไง
ถ้าตายอ่ะมันจะมีนกให้เก็บห้าตัวนะวิ่งเก็บในบ้านมันจะกลับ
เฮ้ยเมื่อกี้มันใส่หูฟิลอย่างงี้คุณ
ใช่มันแห้ง
นั่นผม ผมเองผมเอง
มันแห่เปียกหรือแห่แห้ง
<laughs> เสียงผมเอง
ปัก
โอ้ย sanity แดงกันหมดแล้วนะทุกคนต่ำตมมากศูนย์กันหมดตอบผีเนี่ยนะทุกคนหนึ่งสองสาม
<laughs> นะ เป็น เป็นพระเลยเหรอ
ทุกคนต้องโหวตด้วยเร็วมาตอบเร็ว please Amos
select แล้วครับในคอมในคอมครับบนในคอม
อืม
คืออะไรวะบาทหลวง
แล้วเราต้องทำ quest ทุกอย่างให้หมดปะ
นี่คือ เก็บนกเหมือน
Take photo of ghost
Ghost Watcher นะมีคนบอกเฮ้ย get the cat
เราเพิ่งทำ quest เสร็จอันเดียวไงพี่มาดูตรงนี้ดิ
ใช่ใช่เพิ่งเสร็จ quest เดียวก็ทำต่อดิ get a cat เร็ว get the cat ของจริงมันเพิ่ง เริ่มต้นว่ะ
use ghost protection item อันนี้เราใช้ไม่ได้หรอกเราไม่มี
ไม่แต่มันมีรูปในคอมเหลืองๆอันนั้นคืออะไรโทรศัพท์เนี่ยเนี่ยนี่ไงใช้ได้ละ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อต้องเอาไอ้เครื่องหาเนี่ยไปจ่อให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน
นี่มันไอ้นี่นี่ฆ่าผีปะ
ใช่ มันผสมกับ demo ปะเนี่ยไปไปหา
อ๋อเราสามารถซื้อของตรงนี้ได้เลย
นี่ไงแมว get the cat
เราจะซื้อของป้องกันไหม
ซื้อได้นะทุกคนไม่เป็นไรอ่ะใครก็ได้ถือแมวไปคนหนึ่งเร็วเดี๋ยวโยนให้ที่พื้นนี่ที่พื้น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 
ได้ครับ
นี่คือไปหยิบมันมาเหรอ
ใช่มันต้องใช้ไงไปไหนแล้วอ่ะ
มันอยู่ มาอยู่ที่ผมละ
ไปกูต้องเอาเครื่องนี้ไปจ่อให้ครบร้อยถ้าใครตายถือแทนเนี่ยนะเครื่องเหลืองเนี่ย
อืม
ไฟฉายอยู่ใครมาเร็ว
ไม่มี
อ้าวมีดิ
ไม่ไม่ได้อยู่กับฟิล
ไปเก็บ
ผีอยู่ชั้นสอง
อุ้ยอุ้ยผีละอ้าว my god ทำไมต้องเป็นผมคนเดียวแล้ว
โชคดีนะปั๊ก
เออต่อหน้าต่อตา
ตู้เสื้อผ้าโอเค
เฮ้ยเหี้ยเห็นผีวิ่งไล่
โอ้วิ่งวิ่งใหญ่เลยวิ่งวิ่งไล่
เราจับตาดูแบบ โฟร์ เค ตรงนี้นี่ไงอ๋อ
โอเคเลยเหรอ
ผีบาทหลวงหัวโล้นพีทอโมส
มันจะเป็นมันมีแอปเพียเลยใช่ไหมแบบเป็นรูปลักษณ์ได้เลยบอกได้เลย
ใช่เป็นตัวเลยเวลามันล่ามันมาเป็นตัวน่ากลัวจังเลยอ่ะน่าน่ากลัวจริงๆโอ้ยแมววิ่งขึ้นชั้นสองมาแล้ว
แล้ว แมววิ่งหนีผีไง
เหรอวะ แล้วมันให้เอาแมวมาปล่อยทำไมวะอยากรู้
มันหายล่าแล้วใช่ไหมหยุดล่าแล้วใช่ไหม
หาย มันหายลาดแล้ว
ชั้นสองใช่ไหม
มันหายลาดแล้วทุกคน
ชั้นสอง
ไปเลยพี่กำลังเก็บเวฟอยู่
เฮ้ย โอเค
เอ้าเมื่อกี้ตัวอะไรลงมา
อุ้ยไอ้เหี้ยแมวตกใจหมด
แมว
เอ้ยอะไรคือแมวต้องจับนี่ต้อง
มิกกี้แมวป่ะ
กดคลิกค้างด้วยเหรอ
ใช่ใช่
จับแมวได้แล้ว
เก็บ
จับได้แล้วเหรองั้นออกเลยปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังยืนกำลังเก็บเวฟอยู่ เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้พวกหานี่ ทำไมทำอย่างงี้มันผ่านเนี่ยว่าเมื่อกี้เหมือนผ่านแล้วเลยอ่ะมันขึ้นว่าผ่านแล้วป่ะ ของพี่ ไม่
เอ้า
ไม่ได้ให้ in the house ไอ้เหี้ยมันขึ้นว่า
โอเค
in the house
ตอนนี้แมวได้แล้วเหลืออีกอันนึงก็คือเครื่องพี่นัทอะ
เอ้าประตูล็อก ใช่กูรู้แต่ว่าฟิลอยู่ไหนอ่ะ
ฟิวอยู่นี่
ไม่ใช่ฟิลตู้บอยตู้ไฟอ่ะ
อยู่บ้าน <laughs> อยู่ในโรงรถพี่โรงรถ
ต้องไปเปิดอ่ะมันดับ
ไปดิไปดิ
ติงว่ะ
ทางไหนนำไปหน่อย
เดี๋ยวผมไปเอง
กูตามไปด้วยกูจะไปเอาเปอร์เซ็นต์
ได้เลยปักมึงไปคนเดียวเลย
Follow my lead
เปิดไฟด้วยนะพอนี่เสร็จอ่ะ
มัน
เปิดยัง
กำลังถึงละ
ปักเร็ว
โอเคเปิดละ
เอ้าเหี้ยดับแล้วปักเปิดเร็ว
เปิดละเปิดละ
สนุกจังพี่มาร์ท
<laughs>
คุณเข้ามาเร็ว
มาเร็วเราต้องหาผีกันนะ
อุ้ยไฟฉายอยู่นี่กูว่าชั้นสองว่ะแม่งถึงจะขึ้น
อุ้ย
ใช่พี่มันมันอยู่ในห้องของเล่นไง
ชั้นสองห้องตุ๊กตาไง
เพราะว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ได้แค่สี่สิบแล้วมันเงียบแล้วต้องขึ้นชั้นสอง
ห้องดอห้องดอ
อืมห้องดออุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ดอ
อุ้ยอุ้ย
กำลังขึ้นกำลังขึ้นหกสิบ เจ็ดสิบ
มาดิครับเปิดประตูอัดเลย
เฮ้ยได้ยินเสียงคนเดิน
เข้าไปแอบในตู้กันทุกคน
ห้อง
ลอยแล้วลอยแล้วไปกลับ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 เร็ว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 
ไปไปไปกลับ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 ปิดประตูปิดประตู
กลับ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 ยี่กลับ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 
ห้อง ใครปิดประตูอัดหน้า
กลับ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 
มึงปิดประตูอัดหน้ายายสปีด
กลับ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 โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
รอดไหมเร็ว
รอดไหมไม่รู้แต่จะอ้วกแล้ว
คุณอย่าเพิ่งอ้วก
เรียบร้อยแล้วไงต่อ
อ่าโอเคแล้วก็เอา find the activate shield item place the cat activate shield item
เอ้าแมววิ่ง
เอ้า
เอ้าไปไหน
ไปไหน
เขาบอกว่า find and activate the shield item placed
ซ้ายบนมันมีหกอันนะพี่
อ๋อต้องต้องตามแมวไปเขาบอกตามแมวไปแมวมันจะไปวางของอะไรบางอย่างอ่ะ
โอเคไปมันมีหกอันซ้ายบนอะ
ไปเปิดโล่ตามที่แมววางให้
ตามยายสปีดไป
อ่าฮะทุกคนตามแมวไปนะเดี๋ยวพี่หาของแป๊บนึง มันบอกว่าเอาโล่
เอ้ย
item โล่อะไรสักอย่างไปวางด้วยอ่ะนี่เหรอ
พี่นัทผมกลัวมาด้วยกันนี่
กูเอามาของมาให้นี่ไง
เอ้าไอ้เหี้ยวิ่งไปไหนเนี่ย
นี่ไงพี่มาร์ทอันนึงเจอละอันนึง
เอ้ยใครทิ้งไฟฉายไว้
ไป
เฮ้ยผีล่า
โอ้ ยหยิบไฟฉายปุ๊บผีล่าเลยอ่ะ
คุณอยู่ข้างหน้าบ้านกับพี่เนี่ยแหละ
เฮ้ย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 
นี่ไฟม่วงนี่
ใช่คุณเอานี้ไปนี่อันนี้ไฟฉายดีๆเนี่ยครับ
เฮ้ย
คุณใช้เลยไม่เป็นไรฟิวถือไฟม่วงได้
มีนี่ผมอยู่คนเดียวเหรอในบ้านอะ
อยู่กับพี่มาร์ท
พี่อยู่พี่ก็อยู่
<laughs> พี่มาร์ทอยู่ไหนอะ
ซ่อนไว้เดซ่อนในตู้ไว้
เอื้อโดน
เอามาร์ทโถเอ้ยปะ
อ้าวจบ
เอา
โถมาร์ทมาร์ทเก็บนกเร็ว เจอ
มันหายมันหายล่าแล้วพี่
แมวอยู่ไหนอ่ะพี่เจ้าชิวไปวาง
มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้
แมว มันวิ่งขึ้นข้างบนไปแล้วเปล่าห้องตุ๊กตาปะ
ไม่รู้เลยมาด้วยกันหน่อยดิ
ผมกำลังเปิดสัญญาณอะไรเขียวๆอยู่เนี่ย
แมวไปอยู่ข้างบน
เหลืออีกสี่อัน
ที่ไหนแมววะ
ใครเปิดประตูไว้เนี่ยนกบินออกมาข้างนอกหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
อ๋อนี่ไงนี่คือนี่คือเครื่องที่แมวมันมาติดให้เหรอ
มองไม่เห็นอ่ะ
มันมีอยู่แล้วอ่ะพี่
พี่ต้องใช้เครื่องพี่มาติดเปล่าหรือยังไง
ไม่รู้กดได้เลยพี่ มันจะหายไปเลยปะเหลือสองอันละซ้ายบน หน้าบ้านหนึ่งอัน
ห้องนี้มีรอยนิ้วมือด้วยคุณเนี่ย
เหลืออีกอันนึงอยู่ไหน
ห้องนี้วะเนี่ยแมวเอาของมาวางห้องนี้
อ๋อไอ้ที่พี่ถืออยู่มันสามารถชาร์จอะไรสักอย่างได้ว่ะเดี๋ยวลองดูกัน
อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ นี่กด
มันเอาของไปวางตรงไหนวะ
โอเค ครบละ Place the ritual device in the room with high
Visual device in the room with high ion high ion
อะไรอะ Ion Ion
ห้องไหนมี ion ห้องไหนมีประจุไฟฟ้าเยอะ
Ionization น่าจะห้องห้องตุ๊กตาปะล่ะ นี่อะไรเนี่ย Half Light เหรอ
กูไม่รู้เหมือนกันมันคือเครื่องเฮียอะไรไม่รู้
ไม่เห็นเจอของที่แมวมาวางเลยมันมาวางตรงไหนตรงพื้นเหรอ
ไม่ มันคือเครื่องเขียวๆที่ติดบนกำแพงนี่แหละมั้งพี่โอ้ยโอ้โห
เหรอ
ห้องนี้พี่นะ มันมีผีอยู่บนเตียงอะห้องนั้นอะ
ห้อง
นี่คือพี่มาร์ตุยเย่ไปแล้ว
มาเก็บนกเร็ว
ใช่ หาอยู่ นกมันบินออกนอกบ้านแล้วหาไม่เจอ
ผมต้องถือกล้องมาปะถึงจะได้รู้ว่ามี particle เยอะ
ใช่ไปเอาของก่อน
ไปถือกล้องก่อน
กลับไปอ่านดีๆอยู่นี้ ตอนนี้ไม่เข้าใจว่า
หน้าบ้านมันโอ้ย หน้าบ้านมันกลางโดมอุ้ย
เออมันกลางโดมคุณ
อ่าเขาติด
เยดโด กลางอาณาเขต
กลางอาณาเขต
เขากำลังจะคุมแล้วไงตอนนี้จะได้แล้วจะได้ตัวพระกวาง
เอาพี่มาร์ทกลับมาแล้วอ่ะ
กลับมาแล้ว
อันนี้คืออะไร
ถ้าอยู่คนเดียวก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
อุ้ย ปืนเขียวนี่คืออะไรอ่ะ
ใครตดอ่ะเมื่อกี้เนี้ยสีเขียวเขียว
ปืนเหลืองนี่คืออะไร คืออะไร eliminate emerge prefix spray อ๋อนี่คือปืนสเปรย์มันคือขั้นตอนที่สามหลังจากนี้แต่ว่าเราต้องวาง
นี่ นี่คือมันให้เราทำอะไรพี่
วาง ritual device in a room ritual device คืออันไหน
อันนี้ปะแท็บเล็ตนี้ปะ
ไม่ใช่จ้ะแท็บเล็ตเดี๋ยวต้องใช้อ่านนี่ไงเจอแล้วไอ้เหี้ยแผ่นเหลืองนี่ไง
อืม
ที่มือผมยังมีปืนอยู่ปะ
กูไม่รู้ไปไปพากูไปห้องนั้นเร็วมึงเอาปืนไฟฟ้าไปตรวจด้วยทุกคนมาเราบุกเข้าไป
วะ
ขึ้นไป
ต่อไป
เฮ้ย
ชั้นสองดิ
เอฟ บี ไอ open up
ชั้นสองชั้นสอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮียผีเฮียปิดประตูใส่กูทำไม ผี
เข้ามาเข้ามาในตู้เร็ว
คุณ
อุ้ยปิดทัน
อ้าวโดน
อ้าวโดนอีกแล้วคุณยายกู
โอเค
อืมยายสปีด
คุณยีสปายนะ
วางตรงไหนในห้องอีออนวะทุกคน
ไม่รู้ห้องไหนไม่รู้
เร็วข้างบนชั้นสองอ่ะเอาไฟฟ้ามาจ่อดิ
ผมกำลังเจาะทั่วบ้านอยู่
ชั้นสองไง
ไปชั้นสองใช่ไหม <coughs> กำลังไปครับ
มีเสียง
หนึ่ง stamina มันน้อย
The ritual tablet must be in this room เขาบอกทุกคน
นี่ไงกำลังไปแล้วครับ
ใครเอาแท็บเล็ตมาปะ
แท็บเล็ตด้วยเหรอต้องเอาแท็บเล็ตมาด้วย
ไม่ไม่มี
เนี่ยเขาบอกแท็บแท็บเล็ตต้องมาใส่นี้
อยู่ที่พี่มาร์ทปะ
อันนี้ป่ะแท็บเล็ต
แผ่นเหลี่ยมๆมาคุณเร็ว อุ้ย
อุ้ยออกไม่ได้เอาโดนดูดโอ้โอ้ยผมโดนดึง
เอ้า
คุณเอาแท็บเล็ตเข้ามาห้องนี้เร็ว
เฮ้ย
พี่วางถูกจุดแล้ว
อุ้ยผมโดนดึงเข้ามาในห้องผีเลย
แท็บเล็ตหรือเปล่ามันวิ่งเองอ่ะ
นี่ไงมันโดนดึงเข้ามาในห้องผี
ใช่ใช่อ่านคุณอ่านอ่าน
อะไรอ่ะ
เอาวาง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 มา
อ่ะ
แอบก่อนละ
เอา กดอะไรหยิบวะ
กดคลิกซ้ายไงหยิบ
มันไม่หยิบอะ
นั่นไงหยิบแล้ว
แล้วปืนไปไหนแล้ววะปืนอะ
เอาไอ้เชี่ยแม่งบั๊กไปอยู่ตรงพื้นไอเวน
อ่ะผมผมอ่านได้ Spirit come here อะไรเนี่ย อ้าว
Spirit come to the light of God Spirit come
ต้องพูดเหรอ
ใช่ Spirit
Spirit, come to the light of God.
come to the light of God เอามันพูดให้เว้ย
ไม่แล้วปืนไฟฟ้าไปไหนแล้ววะ
Spirit, come to the light of God.
Spirit อยู่ไหนวะ
เจ้าวิญญาณมาหาแสงของพระเจ้าเร็ว Seek forgiveness to cleanse yourself from the sin
เดี๋ยวครับเหรอ
มันให้หาทาง
นี่ต้องกดที่ขวาด้วยพี่
ไม่กูอ่านแล้ว
นี่ไงนี่ไงมันมีควัน
ไม่มันมีวงเวทขึ้นมาแล้วเนี่ยที่พื้นอะ
คือมันมีควันปุ๋ยๆขึ้นมาเนี่ย
มันบอกให้ให้ยิง
เออน่ะยิงเขียวๆอ่ะ
เฮ้ยผีมาแล้วนี่ไง
นี่ไงมาแล้ว
ฉีดได้ฉีด
ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป
ฉีดฉีด
ดูหน้ามันดิดูหน้ามันดูหน้ามันเอาไปทำ thumbnail
ฉีดเข้าไป
ฉีด
ดูดหน้ามัน
นี่คือผีบาทหลวง
หวงบาดหลี
โอ้บัดหลี
ไอ้ปืนไฟฟ้าปืนไฟฟ้าอยู่ใคร
ไม่รู้หายไปแล้ว
นี่แน่กูถือของเปล่าอยู่
<laughs>
ไอเทมมันล่องหนวะโอ้ยอ้าวมึงหวงบาดหลี
ตายซะ นี่แน่
โอ้บัดหลี
Seek forgiveness to clean yourself.
เอ้าทำไมกู มาที่สะพานนรกอะ
เอาพี่ตาตาย
อ้าวเออทำไมคุณตาย
เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่
พี่นัทกลางแขนเนี่ย
เออคุณกางแขนทำไมอ่ะ
ไม่นี่กูวิ่งมาประตูนรกทำไมเนี่ย
พี่นัทตั้งวงทำไม
กูกำลังวิ่งหนีผีอยู่ อะไรวะเนี่ยมีมินิเกมเฮ้ยโอ้โหฝันร้ายฝันร้ายเกมน่ากลัวมากฝันร้าย
ฟักหมดตัวมาก ชีดชีด
ฝันร้ายเกมน่ากลัว
ชีดแต่พี่นัทพี่นัทกลับมา
ฉีดไว้ ฉีดไว้ฉีดไว้
เฮ้ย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 
ชีด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตั้งวงจะลำอ่ะ
เฮ้ย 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 ผีมันจะมากอดกูผีมันจะมากอดกูเต็มเลย
อะไร อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันจะมากอดกูกูกลับมาแล้วเกือบหลับแต่กูกลับมาได้
เฮ้ย แล้วทำไงต่อ
แล้วมันตายอ่ะ
เอ้า มันบอกให้หาทางชำระล้างไอ้ผีเฮี้ยนี่ไง
เราชำระล้างยังไงอ่ะ
ไม่แล้วของมันหายไปหมดแล้วว่ามันล่องหนอะ
ยิงมันดิ ย่า
มันบั๊กอ่ะ ของมันบั๊กอ่ะคุณ
พี่นัทเกมบั๊กอีกแล้ว
Seek forgiveness to cleanse yourself from sin.
เนี่ยต้องอ่านต่อมันต้องอ่านต่อมึงไม่อ่านนะ
โอ้ยไอ้เฉียว
คุณไป
อะไรอ่ะ
เอ้ยมันตายแล้วตายแล้ว
ไม่ไม่ใช่มัน
เอาเอาแก๊สยิง
เฮ้ยไม่ใช่
ให้มัน
เอาแก๊สยิงเอาแก๊สยิง
แก๊สไปไหนแล้วอ่ะ แก๊สไปยิงไอ้วิญญาณป่ะพี่
อยู่กับ อยู่กับพี่นัทไง
เมื่อกี้มันมีอะไร
เอาแล้วไม่อ่านต่อแล้วเหรอแท็บเล็ตอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อมันให้
พี่นัทมันอยู่ชั้นล่างนี่มันอยู่ชั้นล่าง
มันให้ฉีดอะไรสักอย่างอ่ะใช่ไหม
ไส้มันอยู่โอ้ยชัว
ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่มันเป็นวิญญาณเนี่ย
<laughs>
อ๋อมันเป็นเส้นๆมันเป็นเส้นๆ
กระสือเนี่ย นี่อยู่ชั้นสองชั้นสองชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
อ๋อห้องตุ๊กตาห้องตุ๊กตา
โอ้ย ต้องฉีดไอ้เส้นๆคุณเราต้องฉีดเส้นๆ
<laughs> น่ากลัว ผีเส้นเล็ก
ผีเส้นเล็กผีเส้นเล็ก
ไม่มีไม่มีสเปรย์พี่นัทมีคนเดียวอ่ะ
ถามจริง
เออ
มันออกนอกบ้านได้แล้วยังตอนเนี้ย
ใช่
ผมออกไปเอา
อุ้ยอุ้ยกูเจอแล้วไอ้เหี้ยมันคือนี่เว้ยผู้เสพความตาย
อ๋อ
ผู้เสพความตาย
มันคือบล็อกการ์ด
เหลือ
เป็นไงมันตายยังคุณเส้นเส้นอ่ะ
มันเหลือสองตัวคุณ
ไปช่วยฉีดแล้วกันนะ
เนี่ยฟิว ฟิวยืนดูมันอยู่เนี่ย
เหลือสองตัวพี่ฟิวฉีดเลย
แล้วนี่อะไรวะเนี่ย
ฉีดใส่หน้ามัน
ไอสัตว์แม่งโอ๊ย
ไม่มีไม่มีเขียวเขียว
โอ้ยมึงจะมาพุ่งใส่หน้าทำไม ตายซะผี ผีเส้นเล็ก โอ้ยไม่ตาย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ยังไงอยู่ตรงนี้ครับ
ลมควันมัน
ลมมันลมมัน
ไปไหนแล้ววะ
โอ้ย แสบหู ตายซะอีโง่
ผีเส้นเล็ก
ตายดิวะไอ้เหี้ยไม่ตายวะ
อ๋อ แสบหูมาก เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ
มันยังยืนลอยๆอยู่เลยเนี่ยคุณ
ไม่เรากำลัง
แป๊บนึงพี่กำลังฉีดผีอยู่คุณ
ครบสองชั่วโมงแล้วพี่ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ได้นะเราต้องรีฟันโอ้
เฮ้ยเอาแล้วผมจัดการมันแล้ว
คุณต้องอ่านไอ้นั่นต่อ
อ่านอ่านอ่านอีกอ่านอีก
อ่านต่ออ่านต่ออ่านต่อ
Put an end to disturbing the peace and
อ่านมันอ่าน มันเดี๋ยวผมฉีดเอง
เลิกรบกวนโลกอันสงบสุขนี้อ่านแล้ว ฉีดกูทำเหี้ยอะไร
<laughs>
Accept salvation, attain peace.
จงยอมรับสันติ การชำระล้างบาป
ดูมันดูมัน
ตายซะเอามันมาอีกแล้วอีกสี่อันอะไรวะเนี่ย อีผีเส้นเล็ก
กูได้จริง
น่ากลัวจริงๆ
ไปแล้ว
การปราบผีผู้เสพความตาย
คุณรอบนี้มันมันลงมายืนแล้วลงมายืนเฉยๆแล้ว
อีกนิดเดียวคุณ
มันไม่ลอยเหมือนเมื่อกี้แล้ว ผีเส้นเล็กผีเส้นเล็ก
เหลือสามตัวเหลือสามตัว เส้นเล็กสามเส้น
อุ้ยมันกลับเข้ามาในห้อง
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
มันอยู่ชั้นสองสองตัวเลยผีเส้นเล็ก
ผมยิงตัวชั้นหนึ่งอยู่
แตกแล้วหนึ่ง
ตายซะอีลำไส้เล็ก
แตกแล้วหนึ่ง บักเหลือตัวเดียว
นี่ผีหรือพยผีหรือพยาธิอะ
แตกเหลือตัวเดียว
พยาธิ
หายไปไหนแล้วไม่รู้พี่เอออยู่นี่ตายซะ อย่าตัวตืด
เร็วคุณจะได้อ่านต่อ
อ้า
อุ้ยมันล้มแล้วมัน ล้มแล้ว
Capture Ghost with Ghostbane กันจัดการเลยพี่นัท
ไอ้เหี้ยปืน ไอ้ปืนกระบอกนั้นมันอยู่ไหนก่อน
มันหายไปแล้วมันลองหน
เออปืนมันหายไปแล้วไอ้ปืนกระบอกไฟฟ้า
นี่ นี่อยู่ตรงอยู่ตรงเก้าอี้เนี่ยตรงตีนมันเนี่ย
มันก้มลงกราบ เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
ตรงตีนมัน
เออแถวๆนั้นแหละ
มันบั๊กป่ะพี่มาร์ท
ซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้าย
ใช่แต่ผมเห็นอะ
มาร์ท
พี่มัดกลับมาเกิดแล้วช่วยที
นี่เหรอ
เกิดไม่ได้ไม่มีนก
หาใช่ค่ะ
ไปซื้อใหม่เลยแป๊บนึง
มีตังเหรอ
ไม่รู้ <laughs> ไปดูก่อน
ใช่อะพี่ไม้มันมีปืนแต่มันยิงไม่ได้ปืนอะไรวะเนี่ย
กดคลิกขวาเลยพี่ ขวาค้าง
อ๋ออันนี้ปืนเขียว
Ghostbane gun อยู่ไหนปืนไฟฟ้านั่นอยู่ไหน
อันนี้เหรอ
ไหน
ปึ๊บ
ปืนแท่งแท่งยิงเลยคุณคุณจบเรื่อง
นี่ไง
ยิงเลย
นี้แล้วยิงคลิกขวาค้างคุณ
ปลดปล่อยพวกเรา
ดูดมันคุณ ปล่อยพวกเราไปจากบ้านหลังนี้ปล่อยพวกเราไปจากเกมนี้คุณป้าข้างบ้านปล่อยพวกเรา
เย
Place the gun in the vehicle เอา
้
เอาปืน
ปืนมาเก็บที่รถ
ไปคุณ
เร็ว
วิ่งไป วิ่งไปสิ
วิ่งไปไหน มันไม่วิ่งอ่ะ
โอ้ยเดินเดินไปเดินไปเดินไป
มันไม่มันไม่เดินอ่ะคุณ
คุณ
โอเคเดินแล้ว
อ๋อเดินได้แล้วมันบั๊กเมื่อกี้นี้
แม่งเอ้ย
ปืนไปเก็บที่รถ
ให้มันจบเรื่องราวที่นี่เพราะว่ามาร์ท
ไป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 
มาร์ทจากเราไปนานแล้ว
เอาไปปิดประตูใส่หน้าฉัน
เปิดสิ
ไปปิดประตูใส่หน้าฉัน
เกมน่ากลัวขนาดนี้เราเล่นต่อไม่ไหวหรอกเราเล่นต่อไม่ไหวหรอก
ไปแล้วไปแล้ว
จิตใจไม่พอ
จิตใจไม่พออะไรวะ
แข็งแกร่งไม่พอไง จิตใจเราแข็งแกร่งไม่พอหรอก
ไปจากที่นี่คุณเอาปืนไปใส่ในแท่งตรงนี้
แล้ว แท่ง
แท่งซ้ายข้างหลังเปล่าไฟฟ้า
แท่ง
เนี่ยไอ้นั่นน่ะกลมๆนั่นน่ะตรงนู้นตรงนู้น
อันนี้ อ๋ออันนี้เหรอ
กดสิ
ใช่เหรอ
กด
กดอะไรอ่ะ
กด
อ่านะกดคลิก
อ๋อนี่เหรอ
เสียบเข้าไปคลิก
ขวาเลยคลิกซ้ายคลิกขวากดไป
เออเออเออเอ้ยจบแล้ว
กดอะไรอ่ะ
กดคลิก
อ่ะเดี๋ยว
เย้
เราจบได้ก่อนสองชั่วโมง
ที่น่าสนุกที่สุดก็คือน่าจะเป็นโต๊ะพูลแหละ
เกมนี้จุดที่สนุกก็คือ
ล็อบบี้
ตรงห้องล็อบบี้นี่แหละครับ เอ้ย
เออมาสักโต๊ะสักโต๊ะ
คุณสามารถโยนโบลิ่ง
เอ้ย
หรืออะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับผีได้มันสนุกมาก
เอาลงหนึ่ง ไอ้กดปุ่มแดงเนี่ยพี่มาร์ทสงสารยิงลง
นี่ คุณสามารถโยนโบลิ่งบนโต๊ะสนุก
เอายิงไม่โดนยิงไม่โดน เอาดิพี่มาร์ทสักลูก
นี่ล่ะ
<laughs> โอ้โหไม่ใช้ลูกนี้แล้วอ่ะใช้ลูกโบลิ่งเลยอ่ะ
เราสามารถเล่นโบลิ่งบนโต๊ะสนุกได้นี่คือความสนุกของเกมนี้เฮ้ยอย่าคุยกันเยอะรีบ refund วันนี้ลาไปก่อน
นี่พี่นัทมาเล่นปิงปองปิงปอง
ปิงปองเฮียอะไรวะโอ้มีปิงปองอ๋อมีปองเบียร์ด้วยเหรอโอ้โหดีดีเกมดีตรงนี้แหละเอาไปหนึ่งสองสามอึ๊บ
ปิงปอง ปิงปองเบียร์ เอ้ยโอ้โหไม่ไม่ลง
มึงโดน
โอ้ยมีปลาเป้าปลาเป้า
แดกซะ
เอ้ยไม่ลง
มึงแดกซะ
ตรงนี้มันมีแบบไม่จับเวลาปะเล่นตรงนี้สนุกกว่า
ครับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับ กับเกม
สวัสดีครับ
Ghostbane บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สนุกจังเลย
บ๊ายบาย
สนุกจริงๆ